พอพูดถึงพระพุทธรูปนอกเรื่องนิดหนึ่ง ที่วัด ป่าชิคาโกที่อาตมาอยู่เป็นพระปาง พระปางประทานพรตรงนี้ วันนั้น <coughs> เด็กเข้าไปที่วัดไอ้เจ้าแต้ม น่ารักมากเลยเมื่อสองเดือนที่แล้วเขามาเยี่ยมที่เมืองไทย ตอนนั้นเขาไปแล้วเขาไปเห็นพระพุทธรูปแล้วเขาก็นั่งทำมือแบบเนี้ย ทำเหมือนกับพระพุทธรูปก็น่ารักนะไปนั่งอยู่หน้าพุทธรูปพอแม่มา Mom this Buddha is very good พระพุทธรูปนี่ดีมากเลยพระพุทธเจ้าดีมาก แม่ก็งง ดียังไงอะลูกทำไมถึงดีล่ะ Mom Buddha say everything okay นะ everything okay นะ อาตมามองพระพุทธรูปที่วัดเนี่ยสิบกว่าปีมองทีไรก็ประทานพรทุกครั้งเลยวันนั้นเพี้ยนเลยนะเพี้ยน เพี้ยนจนปัจจุบันนี้ คือพอหันไปมองปั๊บทุกครั้งเห็นท่านประทานพรแต่วันนั้นพอหันไปปั๊บเห็น ok จริงๆแล้วทุกวันหลังจากนั้นพอเดินผ่านตรงห้องทำวัดสวดมนต์พอผ่านปั๊บจะเห็นพระองค์ว่า ok นะ ไปถึงว่าเวลาทำวัดสวดมนต์ก็ ok ดีแล้วนะน่าชื่นใจก็เลยมีความสุข